แต่ว่าครั้งแรกที่เราไม่สามารถจะเข้ามาได้
ค่ะ
เพราะว่าหมายเรียก เราไม่ได้รับหมายเรียก
ค่ะยังไม่ได้รับหมายเรียกจริงๆนะ
เราก็อยากจะเห็นว่า เขาจะเรียกเราเนี่ยอย่างไรออกหมายแบบไหน พอเราไม่ได้รับหมายเรียกเราเข้ามากลัวจะว่าพนักงานสอบสวนจะไม่พร้อม วันนี้เราก็เลยมาแสดงตัว เพราะเรารู้ว่ามันมีแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเราต้องการพบพนักงานสอบสวนเพื่อ ที่จะ แก้ข้อกล่าวหา นะครับตัวพนักงานสอบสวนมาวันนี้ก็น่ารักครับ
ใช่ค่ะ
แจ้งข้อกล่าวหาเลย
ที่นี่ก็ดี
อำนวยความสะดวกเราตามสิทธิ์ซึ่งดีมากครับ การให้ ความ เป็นธรรมกับเราก็ในระดับดีครับ
ใช้ได้แหละเรื่องนี้เคยชมแล้วครั้งหนึ่งนะที่นี่เขาทำงานดีกองห้านะ
เดี๋ยว วกเข้าประเด็นของทนายบางคนนะฮะอย่างกรณีของ
ครับ
ค่ะท่าน
ทนายบางคนเนี่ยเขาไปออกรายการดูแล้วการคำพูดคำจาหรือต่างๆเนี่ย
ค่ะท่าน
จะส่อเข้าไปในเรื่องของการผิดมัญญาทนายความมันเอาความลับของลูกความมาซึ่งลูกความเขามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธหรือไม่ปฏิเสธก็ได้
พัดตอบว่าพัดยังไม่ได้ดูละเอียดลึกๆแค่ดูผ่านๆแล้วก็พวกสื่อมวลชนจะส่งมาให้ดูบ้างอะไรเงี้ยขอเก็บไปคิดดูก่อนเนาะ ไม่วิพากษ์วิจารณ์กันเพราะอย่างน้อยบางคนน่ะเราก็เป็นทนายด้วยกัน
ใช่ครับ
ไม่ใส่ร้ายกันนะ เราให้โอกาสกัน
แล้วก็เมื่อกี้เมื่อสักครู่เห็นบอกว่ามีการวันที่1เนี่ยแสดงว่า
ดีไหมคะ ค่ะท่าน 1 มิถุนายนค่ะท่าน
มิถุนายนที่มีฟ้องหมิ่นประมาทบุคคลหนึ่งเนี่ยนั่นหมายความว่าคุณแอมต้องถูกเบิกตัวออกจากเรือนจำเบิกแล้ว
ใช่ค่ะท่าน คุณพัดเบิกแล้วค่ะเบิกแล้วค่ะ
ไนท์คอร์ตตอน 4:30 นเนี่ยนะ
4:30ค่ะ
แสดงว่าคุณแอมต้องเดินทางมาที่ศาล
ใช่ถูกต้องค่ะ
มาให้ปากคำเองไต่สวนเอง
ไต่สวนเองค่ะ
ก็แสดงว่ามอบอำนาจให้ฟ้องเฉยๆ
วันนั้นขอเรียนเราอัปเดตกันเลยนะวันนั้นสังเกตไหมว่าพัดไม่เคยพูดเลยก่อนแอมจะเข้าที่เรือนจำอ่ะแอนเป็นคนไปฟ้องเองนะคะฟ้องด้วยตนเองวันที่21
นะฮะ
เมษายนแล้วเขาโดนจับภายหลังในส่วนตรงนั้นน่ะ ก็มีการพูดเยอะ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 พัดไม่ออกรายการโหนกระแสจำได้ไหม แต่ว่าพูดไม่นิดนึงกับพี่หนุ่มเพราะรู้จักกันก็เลยบอกไม่เอาไม่ว่าจะออกรายการอะไรก็คือของไม่ออกเพราะว่าจะกล่าวหาว่าเราอ่ะไม่เป็นจะกลายเป็นผู้เสียหายด้วยเนี่ยไม่ได้เลยเราก็เลยต้องขออนุญาตว่าเราเงียบที่สุดเพราะว่าหน้าที่ของทนายมีหน้าที่ไปศาลไม่ใช่หน้าที่ไปสื่อแล้วอีกคำหนึ่งที่ก่อนที่แอมจะเข้าเรือนจำถ้าวกกลับไปดูมันจะมีคลิปที่สัมภาษณ์และโทรหาพัดแอมพูดบอกว่า ถ้าอยากได้ความยุติธรรมให้ไปศาลค่ะไม่ได้ให้ไปสื่อคุณไหม นั่นคือคำที่แอมบอกไงเพราะว่าเราเป็นคนบอกแอมตลอดว่าอย่าไปสื่อ
พูดถึงคุณหนุ่มกรรชัยมีกระแสข่าวมาว่าตัวคุณแอมเนี่ยจะฟ้องคุณพิธีกรดังมั่งสื่อมั่งตำรวจมั่งข้อเท็จจริงเป็นยังไง
ค่ะพี่ ตอนนี้พิจารณาอยู่ค่ะตอบสั้นๆเนาะพิจารณาอยู่ค่ะแต่ว่าก็มีพิธีกรบางคนที่ถูกเรียกอยู่เหมือนกัน
ให้เป็นดุลพินิจของ
ใช่
ตัวความเองครับ ส่วนข้อกฎหมายทางเราจะเป็นคน
นะ ใช่
ชี้แจงแต่ในเรื่องของดุลพินิจ
ตัวความนี่คือตัวคุณแอมใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
แล้ว
ถูกต้อง
เดี๋ยวถามวันที่1ไหม
ไม่เดี๋ยวก่อนถ้าตัวความเป็นการพิจารณาของคุณแอมเนี่ยแล้วคุณขอโทษนะครับคุณแอมเขาอยู่ในเรือนจำอ่ะคุณแอมเขารู้ได้ไงข่าวสารข้างนอกอะฮะ
อ่ะไม่ต้อง
ตรงจุดนี้น่าจะมีคนเข้าไปพูด ต้องมีคนเข้าไปพูด
แล้วมีใครเข้าไปบ้างคะนอกจากพัด
ก็ไม่ทราบ
ต้องลองดูครับ
มีค่ะ
ลองตามดูว่าใครเข้าไป
มีก็เห็นอยู่แล้วเข้าความในออกความนอกแต่พัดไม่เคยตำหนิเลยนะปล่อยเขาไปเลยใครจะว่าอะไรที่บอกว่าใครจะว่าอะไรใช่ไหมอยากคอมเมนต์อะไรอยากว่าไม่สวยอะไรเชิญเลยไม่คิดว่าอะไรเลยเชิญตามสบายเราดูที่ผลงานดีกว่า มากกว่า157ค่ะจะเป็นมาตราอื่นด้วยนะคะ
ก็อย่างที่บอกเขาอาจจะมีการ
นะพี่ทนายบอก
ฉลองพรบใหม่เลย
ใช่ค่ะพรบ
อุ้มหาย
ใช่ค่ะ
อุ้มหายยังไงอธิบายกรณีของคุณแอมหน่อยฮะ
ไม่เป็นไร
คือกรณีนี้เดี๋ยวขอให้ ทางกลุ่มทนายใจดี ชี้แจงอีกทีหนึ่งนะครับ
นะคะ
ครับ
เดี๋ยว
พวกเราเป็นหนุ่มเป็นกลุ่มทนายใจดีค่ะ
ขอโทษนะเมื่อกี้ค้างอยู่ในเรื่องของกระเป๋าของคุณก้อย
อ๋อค่ะท่าน
ตรงนี้เนี่ยคุณพัฒน์ไม่เคยรู้มาก่อนทนายพัฒน์ไม่เคยรู้มาก่อนเรื่องกระเป๋าเลยนะฮะ
ให้ตอบ
ใช่ไหมฮะ
ให้ไม่เป็นไรให้ตอบเลย
เดี๋ยวนะครับ ตรงจุดนี้
เมื่อกี้ตอบไปแล้วนะ
มันอยู่ในสำนวนของคดีที่คุณพัฒน์ถูกเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาในวันนี้
ครับ
ซึ่งก็ตอบไปแล้วว่าไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนี่คือไม่เคยรับรู้เรื่องกระเป๋าเลย
เมื่อกี้
ไม่เกี่ยวในที่นี้เขาบอกว่า ตัวกระเป๋าจะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างไรมันเป็นความชัดเจนที่พนักงานสอบสวนรวบรวมได้เองข้อกล่าวหาของคุณพัฒน์ในคดีวันนี้เป็นการซัดทอดมาจากบุคคลอื่น
แล้วตัววันนั้นตั้งแต่ก่อนที่คุณพัฒน์จะถูกแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยเรื่องกระเป๋าคุณพัฒน์ทราบไหม เรื่องกระเป๋าใบนี้ทราบไหม
เรื่องกระเป๋าใบนี้ทราบไหม
ใช่กระเป๋าหลุยส์วีตองเนี่ย
ยังไม่เห็นโทษนะ เป็นคนไม่ใช้กระเป๋าแบรนด์ด้วยไม่รู้จักแบรนด์ไม่รู้จักขนาดไซส์ขนาดหรืออะไรเท่าไหร่เลยฟังแต่ที่พวกท่านไปเอามานั่นแหละ
อ้าวแล้วสมมติถ้ามีคนกล่าวอ้างแล้วกล่าวอ้างจนทำให้คุณพัฒน์ถูกข้อกล่าวหาเนี่ย
ดูจากในภาพ อ๋อ ไม่ ใช่ค่ะเมื่อกี้นี้เห็นละ
ตรงนี้ทำยังไง
เป็นขั้นต่อไปเมื่อกี้บอกกันแล้วค่ะว่าเราจะทำยังไงกันต่อ
ครับ การถูกกล่าวหาของเรามาจากการซัดทอดของจำเลยในคดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในการซัดทอดของจำเลยเนี่ยมันต้องมีหลักฐานพยานอื่นซึ่งต้องมีน้ำหนักให้เชื่อถือได้ว่าเป็นการกระทำความผิดจริง ต่อไปก็พนักงานสอบสวนจะต้องรวบรวมไป ส่งให้อัยการแล้วก็ทำความเห็นด้วยว่าในข้อกล่าวหาของ ทนายพัฒน์เนี่ยเป็นจริงแค่ไหน ซึ่งเขาจะยุติเองไม่ได้ถ้าหากเขาเห็นว่ามันไม่มี ความเชื่อมโยงเกี่ยวกับการกระทำความผิดเขาก็ต้องเสนอให้อัยการเป็นคนสั่ง
ในมุมมองของทนายเนี่ยตกลงว่าคำกล่าวอ้างของคุณแอมเนี่ยเป็นคำซัดทอดหรือคำข้อเท็จจริง
ไม่ใช่คำกล่าวอ้างของแอมค่ะ ไม่ใช่
เป็นคำซัดทอด
ของแอมค่ะแอมไม่ได้ซัดทอดค่ะไม่ใช่เมื่อกี้เนี่ยนะไม่ใ
แล้วมี
ไม่ใช่แอมพูดนะครับ
ช่แอมนะแอมไม่ได้เป็นคนบอกนะคะ
ข้อกล่าวหานี้แอมไม่ได้เป็นคนพูด
เป็นคนอื่นพูดค่ะ อึ้งเหมือนกันเลยเหมือนกันอย่าบอกคนรับของ ของผู้ต้องหาคนอื่นอีกคนหนึ่ง
ผู้ต้องหาอีกคนหนึ่ง
อ๋อ แล้วเหตุผลเพราะอะไรฮะ
จบ ไม่เป็นไรเมื่อกี้เขาแจ้งเขาเขียนมาแค่นั้น
เขาเขียนไว้แค่นั้นว่าเป็นผู้ต้องหาอีกคนหนึ่ง
ดูดิ
ก็มัน
เป็นคนซัดทอด
คดีที่ผู้ต้องหามันแค่2 คนนะครับ
ไม่ใช่ 3ค่ะ
3 ตอนนี้คุณพัฒน์เป็น
3 ค่ะ
ผู้ถูกกล่าวหาคนที่ 3นะครับ
เอามาตัดตอนไงคะ
คนที่ 3ไม่คือตัดคุณพัฒน์ออกไปอะครับถ้า
ใช่
ก็จะเป็น 2
มีเรื่องกระเป๋าก็แสดงว่าเป็น
แต่ก็ไม่ใช่
ใช่
2 ก็
แอมครับ
แต่ก็ไม่ใช่แอมไงคะ
ไม่ใช่แอม แล้วเขามีเหตุผลอะไรครับต้องมา เขามีเหตุผลอะไรเขามีเหตุผลอะไรเขาต้องขอโทษนะครับ
ตรงนี้พนักงานสอบสวนไม่ได้แจ้ง
เขาไม่ได้เขียนไว้ค่ะ
แล้วคุณพัฒน์มุมมองว่าอย่างไงเขามีเหตุผลอะไรต้องมา
อ๋อ
โยนระเบิดใส่คุณพัฒน์
ไม่อยากให้เป็นทนายในคดีนี้จบแบบพูดตรงไหมไม่อยากให้เป็นทนายในคดีนี้เพราะว่า
ผมว่า น่าจะเป็นตรงนั้นมากกว่า
รู้เป็นความลับของลูกความมันหลายอย่างอยู่
เป็นความลับของลูกความหรือเป็นความลับส่วนบุคคลกันเอง
ใช่ ไม่ค่ะของลูกความค่ะของคนในคดีค่ะของในคดีในที่นี้หมายถึงพัดลับของพัดเป็นทนายของแอมคนเดียวเข้าใจปะ ถ้าความลับตรงนี้หมดไปก็ทำงานง่ายไหม ง่าย
แล้ว
แล้วทำไมต้องมีคนอื่นเข้ามาอีกเยอะแยะ
กรณีของพยานบางคนปากสุดท้ายที่เกี่ยวเรื่องกระเป๋าเนี่ยคุณพัฒน์เคยรู้จักกันมาก่อนไหม
ค่ะ ปากสุดท้ายหมายถึงว่าใครอะ
อ๋อคนที่รับกระเป๋าเหรอ
อ๋อคุณแก้วไม่ใช่คุณแก้วไม่เป็น
ผมก็ได้ยินมาจากในสำนวนเท่านั้นแหละแล้วก็ได้ยินวันนี้แหละ
คุณพัฒน์เคยรู้จักมาก่อนไหมคุณแก้วเนี่ย
เส้นทางการเดินของกระเป๋าตรงจุดนี้
รู้จัก
เมื่อกี้เขาไม่ได้พูดนะ
ทาง เราไม่ทราบเส้นทางการเดิน
ก่อนหน้าที่จะรู้จักกับกระเป๋าเนี่ยเรื่องกระเป๋าเนี่ยคุณพัฒน์เคยรู้จักกับคุณแก้วไหม
เดี๋ยวนะ ให้ตอบว่าไง
คุณแก้วเหรอโดยส่วนตัวไม่รู้จักครับ
12.5 เดี๋ยวนะ
คุณพัฒน์รู้จักไหมกับคุณแก้ว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะพอดีว่าพัดมีนัดอยู่ศาลอาญาเพราะว่าจะไปรับหมายพวกทั้งหมดเบิกตัวเขาอะ
แป๊บ
จะรีบไป
คุณพัฒน์รู้จักกับพยานคนนี้ไหมคุณแก้วเนี่ย
ศาลเรียก เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวให้ไปตอบในสำนวนเนาะเดี๋ยวไปตอบในนั้นเลยทีเดียว
เดี๋ยวดูในสำนวนเลย
ไม่แล้วถ้าพูดอย่างนี้ก็แสดงว่า
เดี๋ยวดู แต่ว่าคืออย่างนี้คำไม่ใช่ค่ะ
คุณพัฒน์จะไม่ชี้แจงอะไรเลยเพราะว่าปล่อยให้เขามากล่าวอ้าง
คำให้การเราให้การไปแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้ให้สำเนาเรามานะ
ให้การชัดเจน
ครับ
เพราะฉะนั้นนั้นมันอยู่ในนั้นเอาไว้เดี๋ยวเราจะ
แต่ถามว่ารู้จักกับไม่รู้จักมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับในสำนวนนะฮะ
เกี่ยวโดยตรงเลยค่ะเกี่ยวค่ะ
แล้วรู้จักไหมฮะกับคุณแก้ว
อยู่ในสำนวนตอบไปแล้วค่ะ
ครับผมขอคำถามหนึงครับ เห็นท่านรองผู้บัญชาการเนี่ยบอกว่าในเรื่องของการฟ้องหมิ่นประมาทหรือฟ้องใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องในคดีเขาจะให้ทนายส่วนตัวช่วยเพื่อมาต่อสู้คดีนี้หนักใจไหม
ค่ะท่าน ไม่หนักใจค่ะทำตอนนั้นที่เขาหมิ่นประมาทรู้สึกว่ามันจะก่อนที่พวกเราจะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมถ้าดูวันที่21ไม่เคยมีใครถามเลยว่าแอมเป็นคนไปฟ้องเองนะด้วยตนเองที่ศาลเองเลยนะแล้วถ่ายรูปด้วยว่ามายืนยันว่าทำเองจริงๆแล้วเป็นคนจ่ายเงินค่านำหมายเอง800 บาทแอมยังบอกเลยว่าการที่จะใช้สิทธิ์น่ะไปใช้สิทธิ์ได้ถูกต้องอ่ะมันก็ถูกต้องผิดถูกก็ไปว่ากันแอมเริ่มก่อนเพราะคำแนะนำของพัดอะไรก็ตามที่ดีพัดแนะนำเช่นไปคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเดี๋ยวเอาภาพให้เนาะ เราทำในสิ่งที่มันถูกต้องอะไรที่คิดชั่วทำชั่วเราไม่ทำเราทำแต่สิ่งที่ดีแล้วมันอยู่ในกรอบของกฎหมายบางครั้งประชาชนอาจจะต้องศึกษากฎหมายตั้งแต่ข้อหลักข้อยกเว้นแล้วก็ข้อยกเว้นซ้อนข้อยกเว้นด้วยและอาจจะกระจ่างมากขึ้น
ณวันนี้คุณพัฒน์อยากจะบอกอะไรกับประชาชนที่ติดตามข่าวนี้และคุณพัฒน์อาจจะถูกโจมตีค่อนข้างหนักพอสมควร
นะ เดี๋ยวรีบไป อ๋อ
เรากลายเป็นเป้า
ใช่ไม่เป็นไรคืออย่างนี้ในส่วนของที่อยู่ในศาลนะก็เป็นเรื่องของในศาลในส่วนของตัวเองเดินไปไหนก็ยังใช้ตามปกติค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเราเขาเรียกว่าเป็นการรับทำคดีที่สวนกระแสมหาชนเพราะฉะนั้นทนายที่ยืนอยู่จุดตรงนี้ต้องแข็งแกร่งที่เคยบอกแข็งแกร่งมั่นคงแน่นอนแล้วก็มันก็มั่นใจในสิ่งที่มันทำด้วยว่าสิ่งที่ทำมันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ทนายความก็คือเป็นผู้นำมติมหาชนด้วยนะคะตามหน้าที่ถ้าหากว่าเรานำในทางที่ถูกมันก็ถูกแต่ไม่ใช่นำไปออกสื่อแล้วก็เดินตะเวนตำหนิคนนั้นคนนี้อันนั้นก็คือเป็นผู้นำมติมหาชนอีกรูปแบบหนึ่ง